ข่าวดีแชร์ได้
อิ่มเอมใจบริจาคของให้น้องที่วัดพระบาทน้ำพุ ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ในวันนี้มาจากจุดเริ่มต้นของคลิปหลวงพ่ออลงกฎเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุซึ่งท่านได้ขอบิณฑบาตสำหรับผู้ใจบุญที่มาบริจาคทานข้าวของเครื่องใช้รวมถึงขนมของทานเล่นต่างๆแล้วก็อย่าลืมขนมปังปี๊บให้ลูกๆของท่านด้วยซึ่งท่านได้อุปการะเด็กๆไว้จำนวนกว่าพันคน
หลวงพ่อเลี้ยงลูกประมาณ1,000 กว่าคนด้วยขนมปังปี๊บมาก็ไม่น้อยกว่า 20 ปีแล้ว
ทุกคนเคยเห็นไหมครับว่าของที่เราบริจาคไปวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยจะไปที่ไหน คลิปนี้ผมจะพาไปดูโกดังโรงทานของวัดพระบาทน้ำพุกันไปซื้อขนมปี๊บเพื่อจะไปถวายให้หลวงพ่อเลยเพราะหลวงพ่อเนี่ยไม่ได้ฉันเอง แต่เป็นความสุขของลูกๆที่ท่านเลี้ยงการมาวัดพระบาทน้ำพุครั้งแรกใครที่อยากจะมาถวายอาหารให้หลวงพ่อเนี่ยเวลาขับเข้ามานะครับก็ให้เลี้ยวซ้ายเข้ามาลงทานเอาของลงได้เลย หรือถ้าไม่สะดวกมาเนี่ยก็ติดตามดูเพจของทางวัดพระบาทน้ำพุดูว่าแต่ละวันหลวงพ่อเนี่ยไปบิณฑบาตรับบริจาคที่ไหนบ้าง ก็สามารถเอาของไปถวายได้นะครับ
วัดพระบาทน้ำพุเพื่อดูว่าในเดือนนั้นหลวงพ่อไปบิณฑบาตรับบริจาคที่ไหนบ้าง